ณชายป่าแห่งหนึ่งในดินแดนห่างไกลมีป่าลึกที่ผู้คนเรียกขานกันว่าป่าอาถรรพ์ เพราะว่าภายในนั้นเงียบสงัดน่าพรั่นพรึงแสงแดดแทบส่องไม่ถึงพื้นดิน และบางคืนก็ได้ยินเสียงคำรามดังก้องไปทั่ว ตำนานเล่าขานว่าเสือสมิงเคยเป็นนักรบผู้กล้าที่เสียชีวิตในป่านี้ กลางสมรภูมิแล้วจิตวิญญาณก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นเสือร้ายคาบสมบัติไว้กลางป่าผู้ใดเข้ามาใกล้จะถูกลวงตาให้หลงวน และไม่มีวันกลับออกมา
แต่วันหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อกล้าเป็นพรานใจดีผู้ไม่เชื่อในอาถรรพ์เขาเดินเข้าป่าเพื่อตามหาสมุนไพรไปรักษาแม่ที่ป่วยหนัก ระหว่างทางเขาได้พบสัตว์ป่าบาดเจ็บมากมายและช่วยเหลืออย่างไม่หวังสิ่งตอบแทนสัตว์เหล่านั้นจึงคอยช่วยเขาไม่ให้หลงทาง จนกระทั่งกล้าเดินมาถึงทุ่งหญ้ากว้างที่มีเสียงคำรามดังก้อง เสือพูดขึ้นว่า แกมาทำไม